สวัสดีครับ กลับมาอัปเดตข่าวสารในช่วงข่าวสั้นยันเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาตรงนะครับ ข่าวสั้นยันเย็นในช่วงนี้นะครับจะเป็นการอัปเดตข่าวสั้นหนึ่งข่าวในแวดวง ไอ ที ที่น่าสนใจและเรานำมาฝากกันครับซึ่งอาจจะมีบางวันก็มีบางวันก็อาจจะไม่มีอยู่ที่ความน่าสนใจของข่าวเนาะสำหรับข่าวสั้นในคลิปนี้นะครับจะมาอัปเดตเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ Samsung Galaxy เอฟ สี่สิบเอ็ด ครับโทรศัพท์มือถือที่เน้นกล้องและเป็นซีรีส์ใหม่ของ Samsung ซะด้วย Samsung เตรียมเปิดตัวในวันที่ แปด ตุลาคมนี้ที่ประเทศอินเดียเป็นที่แรกครับมีข่าวลืออย่างหนาหูเลยนะครับเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ Galaxy เอฟ สี่สิบเอ็ด โทรศัพท์มือถือซีรีส์ใหม่ของ Samsung ครับซึ่งชูจุดเด่นในเรื่องของกล้องถ่ายภาพเป็นพิเศษโดยการถ่ายภาพเนี่ยเน้นในเรื่องของตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเลยทีเดียวครับผู้ให้บริการรายใหญ่ในประเทศอินเดียเนี่ยก็ได้เลือกออกมาประกาศอย่างเป็นทางการนะครับว่าสมาร์ทโฟนรุ่นดังกล่าวตัวนี้เนี่ยจะเปิดตัวแน่ๆในวันที่ แปด ตุลาคมนี้เวลาทุ่มหนึ่งของประเทศไทยนั่นเอง แม้ในตอนนี้นะครับยังไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมบางส่วนของตัว Galaxy เอฟ สี่สิบเอ็ด ออกมาอย่างจริงจังแต่รายละเอียดที่อยู่ในคู่มือการใช้งานบนเว็บไซต์ของ Samsung ประกอบกับผลทดสอบบน Geekbench ทำให้เราทราบข้อมูลในเบื้องต้นว่าเจ้าตัว Galaxy เอฟ สี่สิบเอ็ด จะมาพร้อมกับกล้องหลังจำนวน สาม ตัว ประกอบไปด้วยกล้องเลนส์หลักและเลนส์ ultra wide ไปจนถึงเลนส์อีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งคาดว่าจะเป็น macro หรือไม่ก็ Depth Sensor ชิปเซตที่ใช้ในรุ่นนี้คิดว่าจะเป็น Exynos เก้าหกหนึ่งหนึ่ง ซึ่งเป็นชิปเซตของทาง Samsung ให้แรมมา หก กิก มาพร้อมกับระบบ Android สิบ ส่วนภาพโปสเตอร์บนหน้าเว็บไซต์นะครับที่โพสต์ออกมาล่าสุดแสดงให้เห็นว่า Galaxy เอฟ สี่สิบเอ็ด รุ่นนี้เนี่ยเลือกใช้หน้าจอเป็น Infinity U นะครับมีติ่งสำหรับการวางกล้องหน้าไว้ที่ด้านบนของหน้าจอทรงตัว U และดีไซน์เครื่องที่มีขนาดเล็กพกพาง่ายนะและความบางที่มากขึ้นด้วย ส่วน panel เนี่ยใช้เป็น Super AMOLED ครับของหน้าจอในขณะที่แบตเตอรี่ให้มามากที่ หกพัน มิลลิแอมป์เหลือเวลาอีกไม่นานนะครับก็จะได้ฤกษ์เปิดตัว Galaxy เอฟ สี่สิบเอ็ด รุ่นใหม่สักทีนะครับในวันที่ แปด ตุลาคมนี้โดยมีการคาดการณ์กันว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้เนี่ยจะมีราคาอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน จนถึง สองหมื่น รูปีอินเดียนะครับหรือถ้าตีเป็นเงินไทยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หกพัน ถึง แปดพัน บาทครับ ก็ถือว่าเป็นโทรศัพท์มือถือรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจและเน้นหลักในเรื่องของการถ่ายภาพไว้ถ้าเปิดตัวเมื่อไหร่เราจะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ และนี่แหละครับก็คือข่าวสั้นเย็นๆที่เรานำมาฝากกันในช่วงเย็นวันนี้สำหรับใครนะครับที่สนใจและยังไม่ดูข่าวเช้าของเราเรามีการอัปเดตข่าวเช้าในทุกวันครับเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีไปติดตามกันได้หรือติดตามข่าวเย็นในทุกวันเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในช่อง Mascop ไอ ที by POPOB ก็สามารถไปอัปเดตได้เหมือนกันและถ้าใครชอบดูใน Facebook นะครับก็สามารถเข้าไปกดติดตาม Facebook Fanpage ของเราได้ซึ่งทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกลับมาอัปเดตข่าวสั้นเย็นๆแบบนี้ได้ใหม่ในครั้งต่อไปเวลา สิบแปดนาฬิกาตรงคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย